Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะเรามาดูดวงกันนะครับ topic ของเรา Pick a Card วันนี้ก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไป เรามาดูกันดีกว่านะว่าเขาคนนั้นนะครับจะ ออก action อะไรกับคุณต่อไปนะครับที่นี่คือบ้านอาคมหรือว่า บ้านมงคลนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้ในช่องหลักหรือว่าช่องสำรองนะครับ เรามาดูถึง action ของใครบางคนที่เราอยากรู้นะเพื่อนๆจะเลือกไพ่จากปกคลิปก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกไพ่จากตำแหน่งของเราในวันนี้ก็ได้ซึ่งพี่เข้มจะเรียงตำแหน่ง แบบเดียวกับปกคลิปของเรานะครับ ก็เรียงจาก ซ้ายนะไปขวาเสมอนะครับ ดูซิว่าเขาคนนั้นนะจะออก action อะไรกับคุณต่อไปถ้ามีเขาคนนั้นนึกถึงเขาคนนั้นถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรนะนึกถึงตัวเองแล้วเราจะมาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไป กองที่1นะครับเป็นกองเรือนะกองที่2นะเป็นกองม้าแล้วกองที่3นะครับเป็นกองบิชอปนะเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ time stamp นะครับเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องเราจะอยู่ใน description นะครับคำอธิบายใต้คลิปหรือถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่เห็น description จริงๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนระยะเวลาของคลิปเนี่ยไปดูตามช่วงจังหวะเวลาที่พี่เข้มทำนายก็ได้นะครับเลื่อนเอาเองเลยก็ได้นะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะ topic ของเราก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปเขาคนนั้นหรือใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยจะมี action อะไรนะครับ กองเรือของเรานะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ Let your dream be woven true นะ ปล่อยให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริงเขาบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นสำหรับ Dream Weaver เลยนะครับสำหรับผู้ถักทอความฝัน การ์ดใบนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ย ได้มีความฝันแล้วคุณสามารถทำความฝันให้สำเร็จ ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยที่จะตั้งความฝันความหวังนะ มาก่อนเลย ขอให้คุณเนี่ยกล้าที่จะฝันกล้าที่จะคิดเพราะคุณคือผู้ถักทอความฝัน ความฝันเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถที่จะทำมันได้ด้วยตัวเองหรือแม้กระทั่งทำร่วมกับ พลังงานของจิตวิญญาณขั้นสูงนะ Divine Power ต่างๆขอให้เชื่อในความฝันของคุณ นะไม่ว่าจะเป็นฝันที่แบบคุณตั้งเป้าหมายเอาไว้อันนี้ก็เรียกว่าฝันใช่ไหมหรือว่าฝันที่คุณนอนหลับไปแล้วฝันอันนี้ก็นับว่าเป็นฝันเหมือนกันนะครับดังนั้นใครที่ฝันร้ายบ่อยๆเนี่ยอาจจะหมายถึงพลังลบที่เรายังติดอยู่สามารถคลีนได้ไม่เป็นไรนะครับความฝันตรงนี้ก็เป็นความฝันด้านบวกเพราะว่าให้เราเนี่ยโอบกอดแล้วก็ยอมรับ พลังงานเบื้องสูง นะพลังงานเบื้องสูงนี่คือไม่ได้แบบ พลังงานที่แบบโหดร้ายอะไรอย่างนี้นะแบบเป็นเทพเจ้าอะไรอย่างนี้ที่ดูดุดันแต่หมายถึงพลังงานจากภายในของตัวเราเอง นะครับ เป็นการ์ดที่ความหมายดีมากๆเลยนะครับ ของสำรับนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณบ้างนะผู้ถักทอความฝันชาวกองนี้ นี่ไง Queen of Cups นะเป็นคนที่อ่อนโยนเรียบร้อยนะครับเป็นสุภาพสตรีถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นสุภาพบุรุษนะ Queen of Cups Seven of Pentacles Devil โอ้มีไพ่ Devil ดีจังเลย Knight of Pentacles ลักษณะของชาวกองนี้พี่เข้มขอบอกตรงๆว่าตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์อย่างล้นเหลือใครเห็นก็รู้สึกว่ารักแล้วก็ปลื้มแล้วก็ชอบรู้สึกเหมือนกับว่าเป็น หลงไหลอ่ะแบบว่าหลงไหลได้ปลื้มในพลังของคุณในพลังงานของคุณนะครับ จะเป็นเรื่องของแบบ ความมี แรงดึงดูดแบบทางโลกก็ได้นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพราะมีไพ่เดวิลอยู่ตรงนี้ นะคือหน้าตาหุ่นสีผิวคุณไม่ต้องกังวลยังไงคุณมีคนชอบอยู่แล้ว นะครับ คุณเป็นคนที่ชอบเก็บหอมรอมริบเป็นคนที่ชอบถนอมของถนอมน้ำใจ ใครที่ได้เป็นเพื่อนคุณเนี่ยโชคดีนะเพราะคุณเป็นคนที่ถนอมนะถนอมของถนอมน้ำใจถนอมมิตรภาพต่างๆนะครับแล้วก็มองโลกตามความเป็นจริงเป็นคนที่ชอบเก็บหอมรอมริบเนี่ยลักษณะคือถนอมของด้วยนะเพราะของอะไรที่เราอยากครอบครองเราก็ต้องรู้จักรักษาใช่ไหมในชาวกองนี้รักษาของได้ดีนะ รักษาของได้ดีอ่อนโยนมือเบา คนรอบข้างเวลาเห็นก็ตกหลุมรักเลยนะมีไพ่เดวิลด้วย ใครเห็นก็จะรู้สึกว่า คนนี้ เคมีตรงกันนะเราอะชอบเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาจะรู้สึกไปแล้วคนนี้เคมีตรงกับเราแน่นอนเนี่ย นี่แหละคนที่มีเสน่ห์ นะนี่คือพลังงานของคนที่มีเสน่ห์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคุณเก่ง เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงEight of Pentacles ครับ Four of Cups ก็เป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจนะ Five of Pentacles แล้วก็ Death ก็เป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจบางคนถามถึงแบบว่าเพื่อนเก่ารักเก่าบางคนถึงถามถึงความสัมพันธ์ที่มันยังดูไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมอะไรเท่าไหร่นะเราจะต้องมีการ transform ชีวิตดังนั้นขอให้เพื่อนๆเนี่ยปล่อยนะความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นี้หรือกับใครบางคน ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของจักรวาล นะตัวคุณนะดึงดูดคนดีๆได้อยู่แล้วแต่ว่าตัวคุณจะไปแบบจะไม่ยอม surrender ให้กับจักรวาลอ่ะตัวคุณจะแบบอาจจะมีการล็อกเป้าหมายอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่มันอาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่เราเองยังจำเป็นต้องเรียนซ้ำซึ่งก็ไม่เป็นไรถ้าเรายังจำเป็นต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเรียนบทเรียนนี้ก็อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนบทเรียนนี้จนช่ำแล้วนะเราก็สามารถดึงดูดคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกับแบบนี้แต่เป็นคนที่ดีกว่านี้ได้เหมือนกันนะ เขาคนนั้นจะเป็นคนที่มีความต่อเนื่องนะครับทำงานเดิมๆได้อย่างต่อเนื่องไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแต่เป็นคนที่มีการแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะเป็นคนที่รู้จักการ transform ชีวิตตัวเองนะครับ นะออกจะเป็นคนที่แบบเก็บตัวหน่อย นะแต่ก็ คุณจะดึงดูดเขาเข้ามาได้นะ แต่ทีนี้เขาจะเป็นคนที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจนิดนึงมันจะมีเรื่องแบบนี้ และเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปโดยเฉพาะคนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยจะเป็น action ที่ดีไหม Two of Cups จะมีการเข้ามานะครับ Page of Cups อุ๊ยความหมายดีนะ Page of Cups The Moon แล้วก็ Queen of Swords ก็ลักษณะคือจะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยอ่ะมีการเข้ามาจีบเข้ามาหยอดอะไรแบบเนี้ยเป็นการคุยกันที่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกดีๆให้กันเนาะ เข้ามาจีบเข้ามาหยอดเข้ามาบอกรักช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเราสามารถหวานแล้วก็สามารถ deep talk กันได้ด้วยบางคนเนี่ยคุยกันได้ทั้งเรื่องแบบ เรื่องเหตุผลนะแล้วก็คุยกันในเรื่องเชิงลึกในเรื่องเชิงจิตวิญญาณว่าเรามีอะไรที่แบบเหมือนกันดึงดูดกันเพราะช่วงนี้ ต้องบอกตรงๆว่าตัวคุณนะกล้าที่จะฝันตัวคุณก็สามารถดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตได้นะดึงดูดตัวเขาเข้ามาได้ดังนั้นคุณจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะเลือกเขาหรือว่าเลือกคนที่มีพลังงานหุ่นสีผิวใกล้เคียงแบบเนี้ยแต่ว่า อาจจะมีอะไรที่แบบดีกว่านี้อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน นะตรงนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะเขาก็จะเข้ามาคุยกับคุณเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก และคุณก็เป็นผู้เลือก นะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับราศีมังกรของคุณอาจจะโดดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นราศี กรกฎ ไม่ใช่กรกฎเดี๋ยวนะ ตรงนี้จะเป็น ราศีแมงป่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้มีอะไรมีราศีกันก็โดดเด่นนะดาวพุธนะดาวพุธโดดเด่นนะครับภพที่3ภพสหัชชะเหมาะกับการเข้ามาแบบว่า รู้จักกันแบบเพื่อนก่อนนะเราค่อยๆดึงดูดผ่าน คำพูดผ่านคารม นะผ่านวิธีการจัดการชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผ่านมุมมองชีวิตเขาก็จะค่อนข้างปลื้มแล้วก็ชอบเรามากขึ้นเรื่อยๆโอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2กองที่2ของเราคือกองม้านะครับกับ topic ของเราวันนี้ก็คือ เขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงที่เพื่อนๆเลือกนะครับ นะที่เพื่อนๆนึกถึงหรือว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆในช่วงนี้ จะมี action อะไรต่อนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยเป็นไพ่ If you hear a Sasquatch sign นะเป็นBigfoot เป็น ชื่อนะมันจะเป็นเรื่องของ การที่เราเนี่ยจะต้องมองให้เห็นถึง เลนส์นะของความห่างไกล นะ มองให้เห็นถึงอีโก้ต่างๆอีโก้ของตัวเราเอง นะเพราะมนุษย์ทุกคนนะก็เกิดมาแล้วก็ถูกสร้างให้เราต้องมีอีโก้ใช่ไหมตัวเราของเรานะครับคือถ้ามีมันพอเหมาะเพราะบางครั้งในอีโก้มันก็ปกป้องเราจากอะไรที่น่ากลัวจากอะไรที่อันตรายจากอะไรที่ดูเป็นพิษเป็นภัยเนาะถ้าเกิดว่ามีมากไปเนี่ยบางครั้ง มันก็ทำให้ชีวิตของเราพังไปอีกข้างหนึ่ง และคราวนี้ มันไม่ได้พังแบบที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยนะมันพังแบบที่เราไม่ยอมอ่ะมันก็เลยพัง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ย ต้องมีการเรียกว่า ปล่อยวางบางอย่าง นะครับให้มันเป็นช่วงจังหวะของมัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไป rigid เกินไปอ่ะไป แข็งเกินไปในการพยายามจะไปแก้จะไปซ่อมเรื่องบางเรื่อง ซึ่งเรื่องนั้นอ่ะมัน ไม่ใช่ part ของเราที่เราต้องไปแก้ต้องไปซ่อมมันก็มีโอกาสที่ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า ปัญหาไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่วิธีการแก้ไขหรือการตอบสนองกับปัญหาของเราแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นให้เพื่อนๆปล่อยใจแล้วก็มองจังหวะดีๆสิ่งดีๆของชีวิตมากกว่าไปโฟกัสวิธี แก้กับสิ่งที่แบบมันไม่ใช่เป็น part ของเราแบบนี้นึกออกปะ เรามาดูกันนะครับอะไรที่เป็นพลังงานของคุณ ขอดูหน่อยซิ Two of Swords นะครับ2ดาบ The Empress นะครับ The Emperor ก็มี Empress กับ Emperor แล้วก็มี2ดาบด้วยบ่งบอกว่าจะมีการคู่กันคุณดึงดูดคู่แล้วก็ดวงเนี้ยมักจะมีคู่แท้นะครับ แต่ช่วงแรกๆอาจจะมีการ separate อาจจะมีการห่างกันหน่อยนะ แล้วก็ราชินีถือไม้ลักษณะตัวตนของคุณนะครับคุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยหน้าตาดีหน้าตาเป็นผู้หญิงแต่สามารถทำงานได้เก่งเก่งแบบผู้ชายคือมี2 part อยู่ในตัวคนคนเดียวกันนะครับทำงานได้เก่งกว่าผู้ชายเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับเป็นคนที่แบบ ลุยๆได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฉลาดแต่อินดี้ไม่ค่อยชอบ ไปอยู่ในอานัตของคนอื่นโดนบังคับโดนบงการอะไรเงี้ยคุณจะไม่ค่อยชอบถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้ก็เช่นเดียวกันนะคุณจะมีความ เป็นผู้ชายเป็นคนแข็งแกร่ง นะครับ นะแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในตัว นะครับ ดังนั้นผู้หญิงทำงานผู้ชายได้ผู้ชายทำงานผู้หญิงได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากทำงานที่มันตรงสายอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้แต่ว่าคุณ นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเลยจะไม่ชอบงานอะไรที่มัน ต้องโดนบรีฟจากคนอื่นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย คุณจะชอบอะไรที่อินดี้อินดี้รักอิสระเป็นคนฉลาดอยู่แล้วแล้วมาดูซิว่าและเขาคนนั้นนะเป็นใครก่อนที่จะดู action นะจะมาดูเขาคนนั้นก่อน High Priestess ครับ Nine of Wands นะ9ไม้นะ Three of Pentacles โอ้แล้วก็ไพ่ The World คนคนนี้อาจจะดูเป็นคนที่แบบห่างไกลแล้วแต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์แต่บางคนถามถึงคนห่างไกลบางคนเนี่ยจะเป็นรักทางไกลก่อนบางคนเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอะไรกันเลยนะบางทีเวลาคุยกันเนี่ยต้องแปลแล้วก็ต้องมีความแบบต้องคิดเยอะอะแต่ต้องใช้หัวเยอะในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของภาษาต่างๆนะ ลักษณะตัวเขาอะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มีคนมาชอบเขาอะเยอะมากเลย นะครับ มักจะเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาคนอื่น เวลาพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยคนอื่นจะรักเขาจะชอบเห็นมุมมองต่างๆที่เขาสามารถ แสดงออกมานะครับดังนั้นงานที่เขาทำได้คืองานเป็นไกด์นะงานขายของขายอะไรอะขายตรงงาน Affiliate เป็นนายหน้าต่างๆนะรวมไปถึงงานให้คำปรึกษาต่างๆเป็น consult ต่างๆก็สามารถทำได้ดีนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบฉลาดบางคนเนี่ยเก่งภาษาอีกด้วยนะ เก่งได้หลายภาษานะพูดได้หลายภาษาเลย เรามาดูกันนะครับแล้ว action ล่ะเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไป นะลืมบอกไปว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เพื่อนๆถามถึงหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่กำลังจะเดินเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันเนาะ Nine of Pentacles นะครับมีอัศวินนะถือเหรียญนะครับ King of Pentacles ราชาเหรียญนะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับแล้วก็ Six of Wands นะ6ไม้ เขาจะยังมีความนิ่งนะเพราะว่าส่วนใหญ่ในไพ่เนี่ยก็จะออกเป็นแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างนี้มากมาก มากเกินนะก็เลยจะมีความนิ่งๆมีความตึงๆนะแต่ถามว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับเรายังมีความเป็นมิตรภาพยังมี intimacy กันอยู่นะยังมีความแบบผูกมิตรผูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยด้วยก็คืออยากคุยด้วยกับคุณเนาะเวลาคุยกันเวลาดีๆเนี่ยมันมีความหมายสำหรับคนที่แบบเคยคุยกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เคยคุยกันหรือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงนิ่งๆอยู่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบ separate เป็นช่วงที่กำลังห่างๆกำลังนิ่งๆถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่บ้างานนะอย่าลืมปล่อยให้เขาแบบไปยุ่งกับงานของเขาก่อนนะให้เขาไปจัดการงานอะไรของตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยหรืออะไรอย่างนี้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขาเป็นคนประเภทที่แบบว่า ทักมาอย่างเงี้ยเราก็ทักกลับนะเราก็สามารถคุยกันได้ต่อเนื่องแต่ว่ามันจะมีความห่างมาเกี่ยวข้องเพราะ keyword สำคัญของไพ่สำรับนี้เนี่ยจะมีความแบบความห่างกันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ นะดังนั้น action ช่วงนี้จะยังเป็นช่วงนิ่งๆสำหรับเขาแต่อีกสักพักหนึ่งจะมีการทักมานะครับ Six of Wands นะเป็นไพ่ หกไม้จะทักมาแบบเพื่อนเลยนะทักมาแบบมิตรภาพดีๆ นะแล้วก็ ตอนนั้นอ่ะก็มาสานสัมพันธ์มาอะไรอย่างนี้กันนะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง separate ของเราเนาะ ก็จะมีการคุยกันในอนาคตนะจะมีการทักมาจะมีการคุยกันนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของเราเนี่ยดาวศุกร์เด่นนะราศีเมษ นะก็เด่นสำหรับของเขาเนี่ยดาวจันทร์เด่นนะตรงนี้มีอะไรบ้างที่เด่นระหว่างเราสองคนนะครับ ราศีพฤษภก็เด่นนะครับดาวจันทร์ตรงนี้เนี่ยก็เด่นนะแล้วก็ภพที่3ภพสหัชชะนะให้คุยกันแบบเพื่อน energy แบบเพื่อนจะดึงดูดเขาได้ดีมากเลยนะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไปเรามาดูเขาคนนั้นหรือใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นจะมี action อะไรกันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้นะ All the Willow Know Your Name ต้นบอกว่าต้น willow ทุกต้นเนี่ยรู้จักชื่อคุณนะในความหมายหรือ meaning ของไพ่ใบนี้ก็คือการเป็นพยานได้รับรู้ได้เห็นคนอื่นและก็ถูกผู้อื่นพบเห็นด้วยเช่นกันนะครับ เป็นที่รู้จักของทุกคน นะแล้วก็ได้เข้าไป ทำให้ ความสัมพันธ์ relationship เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy นะสุขภาพดี นะครับ และที่สำคัญก็คือ เป็นสิ่งที่สวยงาม นะ ตัวคุณเป็น คนที่มีความงดงามมีด้านงดงามแล้วก็ปรากฏตัวที่ใดๆก็ตามผู้คนก็จะมองแล้วก็จะเห็นในเรื่องของความงดงามภายใต้ตัวคุณ ดังนั้นอย่าเพิ่งกังวลเรื่องกายเนื้อเพราะคนเราบางครั้งเวลางามเราจะงามจากจิตใจ นะครับจะงามจากจิตใจแล้วมันจะส่งออกมาเป็นออร่าทางร่างกายจากทัศนคติต่างๆนะ นั่นแหละมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ มีความเข้าอกเข้าใจกัน มีความอ่อนโยนมีความละมุนละม่อม มันเกิดจากการยอมรับตัวเองแบบ 100% ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับในเรื่องของกายเนื้อ หรือว่าในเรื่องของนิสัย ในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบ คุณก็คงรู้สึกดีถ้ามีใครสักคนหนึ่งมองคุณและรักคุณในแบบที่ตัวคุณเป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอะไรที่เป็นพลังงานของคุณอีกบ้าง ขอดูให้ชาวกองนี้หน่อยสิ Seven of Swords นะครับ 7 ดาบ Ace of Wands ครับ 1 ไม้ ไปทำอะไรคนเดียว มีความลึกลับนะเนี่ย High Priestess นะ แล้วก็ Magician ชาวกองนี้ต้องบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์เป็นคนที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหา ไอ้คำว่าลึกลับแล้วก็น่าค้นหาในที่นี้มัน ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปทำอะไรลับๆล่อๆนะ แล้วคนอื่นก็คืออยากมาค้นหาอะไรเรานะครับ แต่มันหมายถึงว่าเราเนี่ยมีข้อดี เราเนี่ยมี passion แล้วก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอิงไปแปะอยู่กับความคิดทัศนคติอะไรของใครให้อิสระตัวเองเต็มที่ คนอื่นจะรักจะชอบจะเกลียดจะโกรธจะอะไรปล่อยเขานะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เราทำอ่ะมันไม่ได้กระทบเขา เราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำใช่ไหม นะ และเราทำมันได้ดี เรามี passion กับเรื่องนี้นะ มันทำให้เราเนี่ย เวลาเป็นที่พบเห็นแล้วคนจะชอบเรา คนก็จะเห็นว่าเอ้ยเรามีเรื่องดีๆซ่อนอยู่1เรื่อง2เรื่องเพิ่งมาค้นพบเรื่องนี้ แสดงว่าเราจะต้องมีเรื่องที่3เรื่องที่4เรื่องที่5เนี่ยดีๆรออยู่แน่นอน เนี่ยก็คือเสน่ห์ของเราในด้านหนึ่ง เป็นเสน่ห์ที่เราไม่ต้องไปอธิบายให้คนอื่นรู้เยอะ นะ เป็นเสน่ห์ที่เรามีอยู่กับตัวของเราแล้วนะแต่คนอื่นจะเข้าใจผิดหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ช่างเขา เพราะคนเรามันมีการเติมคำในช่องว่างอยู่แล้ว นะ ให้เขาคิดถึงเราบ้างนะ ให้สมองเขาทำงานตรงนั้นแหละ มันก็จะเริ่มทำให้มี passion นะ คนรอบข้างก็จะเริ่มมี passion เรามีเสน่ห์แน่นอนนะ ไพ่ High Priestess ขึ้นมายังไงก็มีเสน่ห์นะครับ มีคารมดีที่สำคัญคือฉลาด แต่แอบจะ ฉลาดแกมโกงนิดๆ คือมีความเฉลียวอะเนาะ ฉลาดเฉลียวนะครับ นี่คือตัวตนของเรานะ ดูซิว่าใช่หรือเปล่า และมีอะไรอีกบ้างนะที่จะเป็นตัวเขา เรากล่าวถึงตัวเราและมากล่าวถึงตัวเขาบ้าง Two of Cups ครับ Devil ครับ มีไพ่ Devil กับ Two of Cups นะ Seven of Wands นะ แล้วก็ King of Swords ลักษณะตัวเขาคนที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ย มักจะเป็นคนที่แบบว่าฉลาดแกมโกงเหมือนกัน เราเองอาจจะเป็นคนที่น้ำนิ่งไหลลึกนะ ทันเขาแบบรู้ทันอะและเราก็รู้ทันคนอื่นด้วยในขณะเดียวกัน คือมันเหมือนคนทันกันมาเจอกันเนาะ ตัวเขาจะเป็นคนที่พูดเก่งคุยสนุกนะ ใครเห็นเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาเองก็มีเสน่ห์เหมือนกัน คุณกับเขาจึงมักจะดึงดูดกันเข้ามาด้วยเรื่องของทางโลกก่อนในภาย ใน เบื้องต้นนะตอนที่รู้จักกันครั้งแรกๆอ่ะก็จะรู้จักกันแล้วก็ เขาเรียกว่า คุยกัน แล้วมันจะมีการดึงดูดกันในเรื่องของกายภาพในเรื่องของทางโลกในเรื่องของกายเนื้อต่างๆนะครับ หรือว่าเรื่องภายนอกต่างๆเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องภายนอกหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็มีการมารู้จักกันมากขึ้นตัวเขาจะเป็นคนที่อาจจะมีติดนิสัยชอบควบคุมบงการไปบ้าง นะ ส่วนตัวของเราเราก็ไม่ชอบ ให้ใครมาบงการนะชอบมีชีวิตอิสระชีวิตที่เป็นของตัวเองใช่ไหมมันก็เลยเป็นความท้าทายของคุณสองคนนะครับที่แบบดึงดูดกันเข้ามาตัวเขาเนี่ยรู้จักพูดนะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคารมดีพอสมควรเลยล่ะ ก็จะมีคนรักชอบเยอะนะ ทีนี้เรามาดูกันนะนี่กองนี้เขาขิงก็ราคาก็แรงนะ โดยเฉพาะเรื่องเสน่ห์นี่ยอมกันไม่ลงจริงๆเรามาดูกันซิ เขาจะออก action อะไรกับคุณต่อไป Judgment นะเอามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ Eight of Wands นะ Eight of Swords นะมีเลข8 2ใบโอ้แล้วก็มี Three of Swords กองเนี้ยบางคนอาจจะมาถามถึงคนที่แบบว่า มีลูกเล่นเนาะรู้เรื่องทางโลกดีรู้ทางหนีทีไล่เขาจึงติดนะกับตัวเราอาจจะติดความเจ้าชู้นิดๆอยู่ในตัว นะแต่ก็เป็นคนทันกันนะ ดังนั้นสิ่งที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาก็อาจจะมีการเข้ามา แต่ที่เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขาเข้ามาเนี่ย ลักษณะของเขาอะคือมี action อะไรที่ อยากจะผูกมัดเราเอาไว้ไหม นะถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะผูกมัดเราเอาไว้ให้อยู่กับที่ให้ไม่เติบโตแต่เขาเติบโตได้ฝ่ายเดียวนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมมันต้องมีการ give and take ที่เท่าเทียมกันดังนั้นจึงต้องระวังด้วยแล้วนอกจากตัวเขาชาวกองนี้เพื่อนๆอาจจะมีการดึงดูด นะดึงดูด ความรักดึงดูดคนรักที่แบบมีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาด้วยเช่นกัน นะแต่มันก็เกิดจากการทำงานของเสน่ห์แหละเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดี ก็ได้นะหรือจะเลือกคนที่ไม่ดีก็ได้เพราะยังไงคนทุกคนทุกแบบเข้ามาในชีวิตของเราอยู่แล้ว นะครับทีนี้ตัวเขาก็จะเข้ามาแต่ว่า จะมีคนเข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตของเขาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเขาเสน่ห์แรง นะถ้าไม่เขาก็เราอ่ะจะมีคนมาป้วนเปี้ยนในชีวิตรัก นะมันก็เลยอาจจะมีความยุ่งเหยิงนิดนึงอาจจะต้องระวังเรื่องนี้แต่ถามว่าเขาเข้ามาไหมเขาเข้ามาแน่นอนเขาจะเข้ามาหาเราจะเข้ามาพูดมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยกับเราเนาะ จะมาทำให้เราตกหลุมรักได้ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณเด่นดาวพุธของคุณเด่น ราศีมังกรของเขาเด่นนะครับตรงนี้มีดาวพุธก็เด่นระหว่างเราเช่นกันราศีกรกฎก็โดดเด่นภพที่12ภพวินาศะนะความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยเปิดตัวเท่าไหร่เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเราวันนี้ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะเป็น เวเวอร์ อะไรอะ เอา Weaver Share Their Magic Tea นะครับผู้ถักทอความฝันอย่างพวกเราเนี่ยกำลังแบ่งปันเวทมนต์น้ำชาเวทมนต์นะ ก็คือในความหมายคือเรารู้จักการ give and take แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเรา ได้รับ นะได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาลแล้วอ่ะเราจะส่งต่อสิ่งดีๆสู่ จักรวาลเช่นเดียวกันนะครับคือการแบ่งปันให้กับผู้อื่น นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เข้มขอย้ำว่า ตามภาพนะครับมันจะต้องเป็นการเทแล้วก็เท เมื่อตัวเราเต็มอิ่มแล้วเนี่ยมันค่อยล้นไปให้คนอื่น ดังนั้นใครที่ยังแบบยังขาดอยู่ยังไม่สามารถเติมเต็มตัวเองได้ก็อย่าเพิ่งไปเทให้คนอื่นนะให้เน้นว่าเราต้องได้รับ นะได้รับสิ่งนั้นแล้วไม่ว่าจะได้รับจากตัวเองได้รับจากจักรวาลได้รับสิ่งดีๆที่คนรอบข้างมอบให้อะไรก็ตามแล้วเรามองเห็นข้อดีอ่ะเราได้รับมาแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคนรอบข้างก็น่าจะได้รับด้วยเราก็สามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับที่เป็นพลังงานในเชิงบวกนะเป็นพลังงานท้ายคลิป ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะดึงดูดนะการเป็นคนให้และรับ เราต้องรู้จักรับด้วยนะไม่ใช่ให้อย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวกลายเป็นคนขาดแคลนนะเมื่อเราให้และรับเป็นนะครับคนอื่นๆก็จะแบบว่ารักเราชอบเราและบางคนเนี่ยชื่นชมเราด้วยนะครับ นี่แหละคือการแบ่งปันนะครับแบ่งปันสิ่งที่คุณทำได้ดีนะ ออกไปสู่สังคมอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะส่วนถ้าเกิดว่าใครแบบรู้สึกว่าเราไม่อยากเรียนบทเรียนเดิมๆซ้ำๆเราก็เปลี่ยนไปเรียนบทเรียนใหม่ๆได้นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะเพื่อนๆสามารถกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับสามารถกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่องโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยติดพลังงานลบหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันมีการดึงดูดหรือแอบสอบนะพลังงานลบมากเกินไป นะครับพี่เข้มแนะนำให้กด สมัครสมาชิกช่องในห้อง เวิร์กช็อป นะจะได้ clean พลังงานลบตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับก็สามารถทำได้ ในคลิป การทำงานกับตัวตนวัยเด็กเช่นกันนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะมันเป็นคลิปที่แบบดีมากจริงๆนะโอเคนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับโดยการทักเข้ามาตาม ช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างหรือใครอยากมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาชีวิตก็สามารถติดต่อมาได้ในช่องทางเดียวกันนะครับพี่เข้มได้แปะเพจของบ้านอาคมเอาไว้เป็นลิงก์นะลองคลิกเข้าไปดูนะ วันนี้ครบถ้วนแล้วเนาะคลิปทุกคลิปของช่องเราเป็นคลิป timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะครับดังนั้นสามารถไปดูนะหรือว่าดูย้อนหลังได้ด้วยเช่นกันและพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ